โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mr.Kopper เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Farm Simulator นะครับผม คือคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการขายข้าวโพดนะฮะ ว่าขายยังไงครับ มีพี่คนหนึ่งนะฮะคอมเมนต์มานะครับว่าพี่ครับสอนวิธีขายข้าวโพดหน่อยนะครับผม ก็จัดไปครับผมแล้วก็ก่อนอื่นนะฮะก็มีต้องมีรถขนไปนะฮะผม ผมจะใช้รถตัวนี้นะฮะ คือจะใส่ไปขายนะครับผม นี่ก็ก่อนอื่นนะเราต้องมาเอาเมล็ดที่เราเกี่ยวเสร็จนะครับผม มาเอาที่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมตั้งหลักก่อนนะครับผมเอาติดอีก นี่นะฮะ แล้วก็มาเลือกนะครับผม มาเลือกนี่ครับผมข้าวโพดนะฮะ แล้วก็กดนี่ฮะ ก็จะไหลมาแบบนี้นะฮะ นี่ก็สาธิตให้ดูครับ แค่นี้ครับผม เอาประมาณแค่นี้พอนะฮะ แล้วก็เปิดแผนที่นะฮะ มันจะมีลูกศรนะครับ ตรงนี้นะฮะ มันจะมีตรงนี้นะครับผม เห็นกระพริบกระพริบไหมครับ สีม่วงๆนะฮะนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ หรือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ มีอยู่ประมาณสี่จุดนะครับ แต่ว่าผมไปห้าจุดกับตรงที่บ้านเรานะฮะ ที่ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าผมสมมติว่าผมจะไปขายตรงนี้นะฮะ กระพริบกระพริบตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปนะครับ ตั้งไปตรงนี้แล้วครับ แล้วก็เพราะมันอยู่ใกล้ที่สุดแล้วนะครับผม ก็ไปกันเลยครับผม เวลาเราไปขายนะครับ มันจะเป็นที่แบบนี้นะครับ คล้ายๆแบบเป็นแบบเหมือนที่ฟาร์มเราเลยครับผม ก็ขออนุญาตกลับเป็นมุมมองที่หนึ่งนะฮะ จะได้สมจริงนะครับผม ครับ แล้วก็จะเห็นตัวเขียวๆนะครับ นะครับผม เป็นแสงเขียวๆนะ แล้วก็ขี่ไปหา ขับไปหามาเลยนะครับผม ไม่ใช่ขี่ไปหาสิ <laughs> นะครับ ก็ไปนะครับ พยายามขับให้ดีๆนะครับผม นี่นะครับ ถ้าเป็นจุดอื่นก็เหมือนกันนะฮะ มีจุดมีที่ขายจุดขายก็ มีเยอะแยะนะครับผม ไม่ประมาณ สี่จุดนะครับผม ไม่รวมที่บ้านเรานะ แล้วก็ ตีรถวนมาครับผม ก็ขาย ข้าว พวกโคงพวกข้าวพวกอะไรแบบนี้ครับผมพวก เอ่อ อื่นๆนะครับก็มาขายแบบนี้นะเห็นไหม เงินก็เพิ่มนะครับผมเห็นไหมครับ นี่ฮะ ก็หลักๆก็มีประมาณแค่นี้ขายได้ แปดพัน นะฮะ ก็โอ้เยอะนะครับ ราคาข้าวเออราคาข้าวโพดนี่ก็โอเคนะ ว่าส่วนมากนี่ก็ ข้าวจะเยอะนะครับผม ว่า อี พี หน้าไม่แน่นะฮะ ข้าวโพดนี่ก็ ผมว่าเยอะเหมือนกันนะนิดเดียวนี่ถือว่าแค่นิดเดียวนะครับผม ก็ ว่าโอเคเลยนะครับผม นี่เราก็มีประมาณนี้นะฮะ ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ